นี่ครับเราก็จะมาอีกโซนอีกซอยหนึ่ง นี่เป็นร้านยำนะครับเนี่ย ร้านยำยำต่างๆครับนี่ ร้านยำต่างๆโอ้นี่ก็ร้านยำเหมือนกันยำปลาดุกฟู ยำปลาดุกฟู โอ้นี่เราก็เดินซอย ซ้ายทีขวาที ไปชมบรรยากาศโอ้นี่ร้านหมาล่า ร้านหมาล่าน่ากินมากเลยครับ ร้านหมาล่า โอ้อันนี้เป็นร้านขนมครับ ร้านขนมโคตรกรอบ นะครับร้านขนมโคตรกรอบ นี่ครับ เป็นขนมเนยกรอบครับ ขนมเนยกรอบ น่ากินมาก นี่อันนี้เป็นร้านปลาหมึก โอ้ปลาหมึกย่าง นะครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ริมถนน เลียบคลองทวีวัฒนานะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดเวิลด์นะครับ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตครับ นี่ครับถนน เลียบคลองทวีวัฒนาครับตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเดี๋ยวเราจะพา FC มาเที่ยวตลาดนะครับเป็นตลาดสินค้า ตลาดขายอาหารตลาดขายส่ง ตลาดขายของมือสองนะครับ นี่ครับ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตครับ เวิลด์มาร์เก็ต นี่ครับตลาดเวิลด์มาร์เก็ต อยู่เลียบคลองทวีวัฒนาครับ นี่ครับบรรยากาศด้านนอกนะครับ บรรยากาศด้านนอกเดี๋ยวเราจะ พาชมนี่ครับนี่อยู่ เลียบทวีคลองวัฒนาครับ ครับ อยู่ตลาดก็อยู่ใกล้ๆสนามหลวง 2นะครับเดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปชมในด้านในกันครับ ชมด้านในกัน นะครับ นี่ครับบรรยากาศตลาด เป็นตลาดที่ใหญ่ตลาดหนึ่งนะครับในย่านนี้ ครับ นะครับเดี๋ยวลองเดินไปด้านในกันครับ นี่ครับมันก็จะเป็น ตลาดที่ใหญ่มากครับ ครับเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันครับ ตอนนี้เราจะพา เข้ามาเดินที่ตลาดเวิลด์นะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ นะครับเลียบคลองทวีวัฒนา ครับเดี๋ยวเราพามาเดินเที่ยวตลาดนะครับ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนี่ครับของขายเยอะแยะหมดเลย พามาเดินชมตลาดครับ นี่ครับเดินดูตลาดนะตลาดเวิลด์มาร์เก็ตครับ อยู่เลียบคลองทวีวัฒนานะครับ มีของขายเยอะแยะเลยเป็นของเป็นตลาดขายส่ง
หวานด้านนี้เลยค่ะพี่
เปิด วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
เออดีเลย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ดีเลยจะได้ไปฮาร์เบอร์แลนด์กันแจม
ตลาด 5 โมง
ไม่มันมีเวลาตอนเย็น
ถึง 4 ทุ่มนะครับ
บ้าเหรอ1,000 กว่าบาทมึงไปเล่นอยู่
ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตก็จะเป็นตลาดที่เป็นตลาดขายส่งตลาด พืชผักผลไม้ ครับแล้วก็มีการตั้งตลาดขายตอนเย็นครับ นะครับดูเดินดูอาหารครับนี่ เดินชมไปนะครับนี่ครับ ร้านค้าเยอะแยะเลย เดินดูไป ไม่เน้นร้านใดร้านหนึ่งนะ มาเดินเที่ยวกัน เดินเที่ยวชมบรรยากาศนะ ครับร้านค้าบางร้านก็เริ่มมาตั้งแล้วบางร้านก็ตั้งแล้วนะครับเนี่ย โอ้โหนี่ร้านบะหมี่ ร้านราดหน้า นะ ครับตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ อยู่ใกล้ๆกับตลาด สนามหลวง 2นะครับ เลียบคลองทวีวัฒนานะครับกรุงเทพ นี่มาดูร้าน โอ้อันนี้ร้านหมาล่า นี่หมาล่าของเยอะแยะเลย ร้านเยอะนี่เราเดินดูแค่ข้างเดียวก่อนนะครับเนี่ย เราเดินอยู่ด้านเดียวครับตอนนี้ เดินชมไปเรื่อยๆ ร้านเยอะครับ ร้านเยอะแล้วก็เดินชมไปแต่บรรยากาศนะ เดินชมบรรยากาศไปไม่เน้นร้านใดร้านหนึ่งนะ โอ้เนี่ยอันนี้ก็ร้านปลาเนี่ย โอ้ โอ้อันนี้ดูไข่ข้าว ไข่ข้าว ร้านไข่ข้าวโอ้โหอันนี้ร้านมันกุ้งทอดมันกุ้ง นี่ เดี๋ยวเราเดินวนครับ เดินวนแล้วครับ เดินวนมาอีกด้านหนึ่งครับ ตลาดใหญ่ครับตลาดกว้างมาก ตลาดกว้าง มีเยอะแยะนี่ก็เดินชมไปเรื่อยๆเนี่ย มีร้านไก่ทอด ร้านห่อหมก โอ้ นี่อันนี้ข้าวหมกไก่ครับนี่ ข้าวหมกไก่หม้อใหญ่มากเลยเนี่ย ข้าวหมกไก่ ร้านดัง นี่บรรยากาศร้านนะครับ เดี๋ยวเดินไปด้านนู้นตอนนี้เราเดินมาโซนเป็นแบบว่า โซน เป็นขายของมือสองครับ ครับขายของมือสอง นะครับ เมื่อกี้ที่เราเดินไปตอนแรกโซนแรกก็จะเป็นขายพวก อาหารเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นขายของมือสอง นี่ครับ เยอะแยะเลยนะครับ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ นี่ โอ้นี่ครับดูครับมีของขายเยอะแยะเลย
หลอดไฟ มันเลิกใช้หลอดแบบเก่าแล้วมันเป็นหลอดแบบ
นี่ครับ ก็พาเดินนะพาเดินพาชมนะครับ อยู่เลียบคลองทวีวัฒนาครับ นะ ก็เป็นตลาด ขายของที่ใหญ่ นี่ครับดู เนี่ยครับมีทุกอย่างเลยนะครับ นี่มีร้านถุงเท้า ถุงเท้าก็มี นี่ครับ เดินชมให้ทั่ว <laughs> เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับนี่เป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยนี่ ดูโซนนี้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น มีขายพวกกระเป๋าพวกเป้ ต่างๆนะครับนี่ครับ นี่ โอ้ นี่เราดูมุมกว้างๆนะครับ เป็นตลาดที่ ขายของขายส่งขายของมือสองนะครับ แล้วก็ดูเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ นี่ครับตอนนี้เราก็เดินดูหลายๆจุดนะครับตอนนี้เดินดูนี่ก็เป็นตลาด ที่มีขายของหลายอย่าง
ผ้าร่วง
ขายเสื้อผ้า ขายของเยอะแยะเลยนะครับ เป็นเสื้อผ้ามือสอง นะครับเป็นโซนอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นขายของ มือสองนะครับเป็นเสื้อผ้า เยอะแยะมากเลยโอ้ ด้านนู้นมีการ มีอะไรกันนะครับ โอ้ นะครับแม่ค้าก็กำลังลงของนะครับ แม่ค้ากำลังลงของบางร้าน แม่ค้าเพิ่งมาครับนี่ครับ นี่ดูของ นี่ครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยครับนี่ครับ อยู่เลียบคลองทวีวัฒนานะครับ นี่เลียบคลองทวีวัฒนา ถนนด้านนั้นก็เป็นถนนทวีวัฒนาครับ ครับดูบรรยากาศ
ทักเฟซไปอ่ะ
ให้ชมบรรยากาศ นี่ครับร้านบางร้านก็ยังไม่ได้มาลงนะครับ ร้านบางร้านยังไม่ได้มาลง นี่ครับ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตครับ นี่ครับ ส่วนมากคนก็จะนิยมมาเดินกันนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ร้านก็จะตั้งประมาณ5 โมงเย็นครับ ครับ ให้ดูบรรยากาศ ภาพรวมๆนะครับ เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ
รับประการรับมีดมาแล้ว
นี่ก็จะมีเสื้อผ้า หลากหลาย ครับ มีทุกอย่างครับ ขายของทุกอย่าง เมื่อกี้ที่เราเดินไปโซนนู้นก็เป็นโซน อาหารตรงนี้ก็จะมีโซนอาหาร อาหารก็มี นะครับแล้วก็เป็น ขายของมือสองก็มี นี่เราก็เดินดูไป เรื่อยๆ โอ้นี่ร้านเนี่ย ร้านเป็นอาหารก็มีครับ นี่ครับเสื้อผ้าก็มีเนี่ย เสื้อผ้าก็มีครับ มีเสื้อผ้าเยอะแยะเลย ครับมีของขายเยอะมาก ก็ ชื่อก็ชื่อตลาดเวิลด์นะครับตลาดเวิลด์มาร์เก็ต ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ นี่อันนี้เป็นร้านหูร้านซูชินะครับนี่ร้านซูชิ น่ากินมากเลย นี่ มีของทุกอย่างของหลากหลาย นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารผสมผสานกันครับ ร้าน เยอะครับต้องเลือกเดินดูเอง <laughs> มีร้านเยอะมากจริงๆครับ นี่ อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าโซนเหมือนเป็นเหมือนศูนย์อาหารนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเฉาก๊วยครับนี่เฉาก๊วยเยาวราชครับ ดูของน่ากินมากเลยครับ
สี่ถ้วยร้อยค่ะ
นี่ครับ
เลือกเอาเลยนะคะสี่ถ้วยร้อย
ร้านเฉาก๊วยเยาวราชครับนี่ครับดูมีของน่ากินทั้งนั้นเลยครับนี่ตอนนี้ ฮะนี่
สี่ถ้วยร้อยค่ะ เลือกเอาเลย
เฉาก๊วยเยาวราช
บ้านค่ะ
เจ๊กุ้งครับ เฉาก๊วยเยาวราชเจ๊กุ้งครับนี่ครับ
ร้อนในร้อนใจเดินมาทางนี้เลยนะคะ4ถ้วยร้อน
เนี่ย ครับนี่ก็เราก็เข้ามาอีกโซนครับโซนนี้คล้ายๆเป็นตลาด ผลไม้ตลาดขายส่งเนี่ย ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตครับ นี่ครับตลาดเวิลด์มาร์เก็ตก็จะมีหลายโซนครับนี่อันนี้ก็ จะเป็นโซนที่ขายพวก พืชผักผลไม้นะครับโซนนี้นี่เป็น ร้านผลไม้ครับนี่ร้านผลไม้ นี่ครับมีผลไม้เยอะแยะหมดเลยนะครับ นี่ร้านผลไม้เดี๋ยวเราจะลองเดินดูคร่าวๆนี่ครับนี่คือตลาดเวิลด์มาร์เก็ตครับเนี่ย นี่ครับดูผลไม้ เป็นตลาดที่เปิด แทบจะ24 ชั่วโมงครับ นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น มีกล้วยไม้ดอกไม้ต่างๆครับสวยงามครับ นี่ครับอันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะนี่ด้านนี้ก็จะเป็น ผลไม้ครับ นี่ครับผลไม้ นี่ครับ ก็จะมีหลายโซนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน พวกผลไม้เนี่ยมีส้ม แก้วมังกรเงาะแอปเปิ้ล นะครับเดี๋ยวเราจะเดิน ออกไปดูโซนอื่นต่อ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนศูนย์อาหารครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนศูนย์อาหาร นี่ครับก็จะมีขนมไทย ต่างๆนะครับ นี่ครับ นี่เป็นมีร้านขนมเยอะแยะ ก็ร้านซื้ออาหารมานั่งกินกันครับ โอ้เสียงดังมาก นะครับเดี๋ยวเราจะเดินออกไป ดูโซนอื่นกันต่อครับไปครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ออกมาเดินอีกโซนครับนี่โซนนี้ก็จะเป็น มีขายของ พวกของกินต่างๆครับ นี่โอ้โหนี่ร้านยำร้านมะม่วงเบา นี่ เดี๋ยวเราก็เดินดูไปเรื่อยนะครับ นี่ร้านนี้ก็เป็นซอยนี้ก็เป็นร้านขายของกินนะครับ นี่โหนี่ซูชินี่ โอ้ซูชิน่ากินมากเลย ร้านซูชิน่ากินมากเลยครับ นี่ครับ โอ้ร้านของกินของขายอะไรเยอะมาก นี่ครับเราก็ดูกว้างๆไปเนาะ ดูครับของเยอะมาก นี่ครับเราก็จะมาอีกโซนอีกซอยหนึ่ง นี่เป็นร้านยำนะครับนี่ ร้านยำต่างๆครับนี่ ร้านยำต่างๆโอ้นี่ก็ร้านยำเหมือนกันยำปลาดุกฟู ยำปลาดุกฟู โอ้นี่เราก็เดินซอย ซ้ายทีขวาที ไปชมบรรยากาศโอ้นี่ร้านหมาล่า ร้านหมาล่าน่ากินมากเลยครับ ร้านหมาล่า โอ้อันนี้เป็นร้านขนมครับ ร้านขนมโคตรกรอบ นะครับร้านขนมโคตรกรอบ นี่ครับ เป็นขนมเนยกรอบครับ ขนมเนยกรอบ น่ากินมาก นี่อันนี้เป็นร้านปลาหมึก โอ้ปลาหมึกย่าง นะครับ โอ้นี่อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินออกซอย ออกมาตรงนี้ นี่ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นขายเสื้อผ้าแล้ว นี่ครับ ก็จะมีกิจกรรมมากมายนะที่ตลาดนี้ เนี่ยเป็นตอนเย็นๆช่วงเย็นๆเขาก็จะมาเปิดร้านกัน เริ่มตั้งแต่5 โมงเย็นไปนะครับจนถึง4 ทุ่ม อันนี้เอแคร์ครับนี่เอแคร์ทำสดๆเลยนะครับ <laughs> โอ้ย นะครับ เราก็เดินดูไปเรื่อยๆ เดินดูบรรยากาศตลาด อันนี้ข้าวซอยเยเล็กนะครับ ข้าวซอยเยเล็ก โอ้ อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับนี่เส้นคลุก ก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกครับ
20 บาทครับ
20 บาทอิ่มอร่อยได้เลยนะครับนี่ นี่ ก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกนะครับสูตรโบราณ20 บาท นี่ ก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกสูตรโบราณ20 บาท นี่ ครับตอนนี้เราก็เดินมาพอสมควรแล้วครับตลาดเวิลด์มาร์เก็ตครับ นี่ครับเดี๋ยวเราขอปิดคลิปตลาดเวิลด์มาร์เก็ตไว้ประมาณแค่นี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ สวัสดีครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ครับแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับนี่ครับตลาดเวิลด์มาร์เก็ตครับ เจอกันคลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับตลาดเวิลด์มาร์เก็ตครับ